สวัสดีครับ ผมเต้ย สำหรับใครที่มองหาร้านกาแฟสุดชิล กับบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติ สัมผัสกับต้นไม้และลำธารแบบนี้ กับร้านลับที่หลายคนยังไม่รู้ ตามผมมาได้เลยครับ ฮะ
ที่ไหนเนี่ย พามาเนี่ย
เสียงเลยเหรอ บางพระเรือห้วยท่าไทร
มันคือ
มันคือคาเฟ่ที่เด็ดของบางพระเลย ซึ่งดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สุด แล้วก็เรื่องของบรรยากาศเนี่ย ให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่านะครับ ข้างในคาเฟ่นี้นะครับ มีบริการทั้งเบเกอรี่และเครื่องดื่มมากมาย ที่สำคัญราคาก็ยังเป็นกันเองด้วย ภายในร้านจัดบรรยากาศแนววินเทจสบายๆ เข้ากับธรรมชาติโดยรอบของร้าน มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลย บริเวณรอบคาเฟ่ระหว่างทางเดินไปลำธารมีการจัดซุ้มให้ระลึกถึงเมืองเก่า วัฒนธรรมเก่าๆ ที่ยังอนุรักษ์ไว้นั่นเองครับ
ถึงตรงนี้ก็ต้องถอด
ดูเล็บดิ
ยอดเลยว่ะ
รองเท้า
ไม่ทาเล็บให้อ่ะ
พูดลอง ถ่ายหมดเลยเหรอ
มันก็มาแล้วนะ ไม่ลองก็ไม่รู้
คือ มาแล้วเราก็ต้องถอดรองเท้าครับ
แต่ที่แน่ๆแต่ไม่ได้แล้วล่ะเขาบอกดินเป็น
เปียกฮะเฮ้ยเจ๋ง
ตรงนี้เป็นเล็บกบนะไม่ทาสีนะ น้ำอ่ะออกเนี่ยที่ออกน้ำที่สอง กอง
เราบ๊ายบายหน่อยพี่
เราจะหลงป่าแล้ว คิดว่า
น้ำลึกด้วยนะ แบบ
ต้องมหาวิทยาลัยเนาะ สวัสดีค่ะ
และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของชลบุรีนะครับ ได้บรรยากาศของธรรมชาตินะครับ ก็ซึ่งห่างจากตัวเมืองเนี่ยเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองแล้วก็ขับรถมาเนี่ยไม่ยากเลยนะครับก็มีเส้นทางบอกชัดเจน แล้วก็รวมถึงมี location GPS มาได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ เข้าถึงธรรมชาติได้ดีนะครับ รวมถึง บรรยากาศค่อนข้างเหมือน feel ภูเขาห้วยไร่ลำธาร นะครับ มีทั้งน้ำให้แช่ขาเล่นด้วยนะครับ แล้วรวมถึงจุดที่นั่งเนี่ยถือว่าสบายมากๆและส่วนตัวมากๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับบางพระณห้วยไทรครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปไปเยอะๆนี้นะครับ
จริงลูกผสม ตูดดูตูด ลองดูตูดเนี่ยนะของแท้จะบอก
You say you love me, we lie together every night. You touch me, I